สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ วันนี้พี่อ้อยก็ได้พาพี่พาน้องมาเก็บบรรยากาศ ภาพของคลองช่องนนทรี ที่ เร่งมือจะให้แล้วเสร็จ ภายในวันที่ 25 ธันวาค่ะ จะเปิดเป็นทางการในช่วงที่ 2 ระยะทาง 200 เมตร สองฝั่งประมาณ 400 เมตรค่ะ จะแล้วเสร็จ ภายในวันที่ 25 ธันวาคมนี้ค่ะ จะเปิดเป็นทางการ ในวันคริสต์มาส แล้วอีกช่วงที่หนึ่งก็จะเลยแยกสาทรไปช่วงที่หนึ่ง แล้วก็ช่วงที่ 3 4 5 ก็จะแล้วเสร็จ ภายในปี 2565 เดือนสิงหาคมค่ะ จะทยอยทำไป จะแล้วกำหนดการแล้วเสร็จทั้งเบิดทั้งห้าช่วงก็ประมาณ เดือนสิงหา 2565 ค่ะ แต่ว่าช่วงที่จะแล้วเปิดเป็นทางการนี่ก็คือช่วงที่สองก่อนค่ะ ระยะทางก็จะ 200 เมตร จะเปิดวันที่ 25 ธันวาคมนี้ ก็ที่เฮามองเห็นนี่ก็เป็นภาพที่ พนักงานเจ้าหน้าที่เพิ่นที่เพิ่น ทำการก่อสร้างหรือว่าปรับภูมิทัศน์คลองช่องนนทรีอย่างขะมักเขม้นค่ะ ตั้งใจ เต็มที่เร่งมือเต็มที่เพื่อให้แล้วเสร็จทันกำหนดเวลาค่ะ นี่ก็ระยะทาง 200 เมตรก็จะให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 25 ธันวาเปิดเป็นทางการค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพต้นแบบที่พี่อ้อยเอามาให้พี่ให้น้องได้ชมกันเนาะค่ะ ว่าคลองช่องนนทรี จะเปลี่ยนไปเป็นคลอง สวนสาธารณะที่ริมคลองที่สวยงาม เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนเมือง หรือว่าเดินออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกายถึงยาวที่สุดก็คือ 9 กิโลเมตรเนาะค่ะ ระยะทางจากถนนสาทรจดถนนพระราม 3 ก็ยาวที่สุดของเมืองไทยก็ว่าได้ จะทำให้เป็นคลองที่ มีสวนสาธารณะริมคลองที่สวยงามเหมือนภาพต้นแบบ ก็จะใช้เวลาทำทั้งหมดก็คือ ไปถึงปี 2565 เดือนสิงหาคมจะแล้วเสร็จทั้งห้าช่วง แต่ช่วงที่จะเปิดก่อนก็คือ ช่วงที่สองและจะเปิดวันที่ 25 ธันวาค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่พี่อ้อยเก็บมาฝากเป็นภาพมุมสูงของตึก ที่อยู่ริมคลองเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นคลองที่ ระบายน้ำ ได้ดี แต่จะเปลี่ยนให้ได้ดีกว่าเก่าก็คือ มีท่อน้ำเสียอยู่ด้านล่างสุด แล้วก็มีน้ำใสอยู่บนด้านบน จะใสตลอดทั้งปี แล้วก็จะเป็นสวนสาธารณะที่สวยงาม น่าพักผ่อนเหมือนภาพต้นแบบที่พี่อ้อยเอามาให้พี่น้องได้ชมก่อนเนาะค่ะที่เพิ่น มีภาพต้นแบบให้เบิ่งก็น่าจะออกมา เหมือนภาพต้นแบบนี่ล่ะค่ะ ก็เป็นภาพ นี่ล่ะค่ะที่พี่อ้อยเก็บมาให้พี่ให้น้องได้ชมกันว่าเหมือนคล้ายๆ จะเหมือนภาพต้นแบบขึ้นมาทุกทีแล้วค่ะ ก็จะน่าจะแล้วเสร็จทันกำหนดเวลาเนาะค่ะเนาะ ก็เหลือเวลาอีกประมาณเดือนเศษๆ เนาะ ก็น่าจะแล้วเสร็จ ก็อันนี้ก็สมบูรณ์ขึ้นมาประมาณบ่แม่น 30% แล้วบ่ค่ะนี่ 20-30% แล้ว ก็น่าสิออกมาสวยงามน่าดู ก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่มารับชมคลิปช่องพี่อ้อยค่ะ ก็ก่อนอื่นพี่อ้อยก็ต้องขอโทษขออภัย ถ้าไปชมคลิปพ่อแม่พี่น้องล่าช้า เพื่อนๆ ที่มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ก็พี่อ้อยก็สิตามไปชมคลิปให้เบิดทุกผู้ทุกคน ที่มาคอมเมนต์ไว้ ที่มาติดตามพี่อ้อยไว้ พี่อ้อยก็สิตามไปรับชมคลิป แล้วก็ไปให้กำลังใจเพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคน แต่จะไปช้าเด้อค่ะเด้อ ก็อย่าน้อยใจทุกผู้ทุกคน ก็พี่อ้อยก็สิตามไปให้ครบเบิดทุกผู้ทุกคนค่ะ ก็นี่ก็เป็นภาพที่พี่อ้อยเก็บมาฝากเนาะค่ะเนาะ ก็ภาพประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็อยากให้พี่ให้น้องได้ชม ก็พี่อ้อยเคยลงคลิปไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่อันนี้ก็ความคืบหน้าก็เหมือนกับคืบหน้าไปรวดเร็วอยู่ค่ะ ก็เหมือนกับเห็นเป็นรูปเป็นร่างออกมาได้ เหมือนแค่มองเห็นเป็นรูปเป็นร่างเหมือนภาพต้นแบบค่ะ ก็คงจะสวยน่าดู ถ้าแล้วเสร็จวันที่ 25 ธันวา ถ้ามีสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮง พี่อ้อยก็สิมาเก็บภาพที่เพิ่นเปิดคลองช่องนนทรีมาให้พี่ให้น้องได้ชมอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ตอนนี้ก็พี่อ้อยก็เก็บภาพบรรยากาศที่เพิ่นกำลังปรับภูมิทัศน์คลองก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ ต้องขอบคุณหลายๆ ค่ะที่มารับชมแล้วก็กดให้กำลังใจช่องพี่อ้อย ที่มากดติดตามช่องพี่อ้อยก็ขอขอบคุณหลายๆ พี่อ้อยก็สิตามไปให้กำลังใจเพื่อนๆ สู่ผู้ทุกคนค่ะ ท้ายคลิปแล้ว พี่อ้อยต้องขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วค่อยพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ คันชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องพี่อ้อยแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ